สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทาง หวยฮานอยสูตรสองตัวรูด ในงวดประจำวันที่ สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลของงวดประจำวันที่ เก้า นะครับผม สำหรับวันที่ เก้า แอดมินให้อยู่ที่ หนึ่ง กับ สอง สำหรับแนวทางนะครับผมในรอบเฉพาะกิจมา สองหนึ่งหนึ่งสอง นะครับผมตัวเด่นนะครับผม สำหรับในรอบพิเศษมา เจ็ดหนึ่ง รอบปกติ หนึ่งแปดแปดหนึ่ง นะครับผม สำหรับในรอบ วี ไอ พี นะครับผม เอฟ ซี พี่น้องที่อยู่ในไลน์กลุ่มนะครับผมจะได้ เจ็ดสี่ นะครับผม ก็แสดงความยินดีกับ เอฟ ซี พี่น้องนะครับผมที่มีความโชคดีนะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผมสำหรับวันที่ สิบ ชอบก็ค่อยตามนะครับผมตัวเลขแนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับผม แอดมินจะอยู่ที่ ศูนย์ นะครับผมแล้วก็ สอง ศูนย์มี ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด แล้วก็ ศูนย์แปด สำหรับ สอง สองสาม สองสี่ สองห้า สองหก และก็ สองแปด สำหรับตัวกันนะครับผม ห้าหนึ่ง สายเบิ้ล ศูนย์ศูนย์ สองสอง สี่สี่ ห้าห้า หนึ่งหนึ่ง นะครับผม สำหรับสามตัวมี สามศูนย์สี่ ห้าศูนย์เจ็ด ห้าสองสาม แล้วก็ หนึ่งสองหก เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกด love กดไลค์กดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอ เอฟ ซี พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ